ทำไมกว่าน้ำจะเต็มทั่วแปลงนาถึงได้ใช้เวลานานเหลือเกิน บางจุดก็มีน้ำขังมาก บางจุดดินก็โผล่ ใส่ปุ๋ยที่ไรระเหิดหายไปทุกที แถมหญ้าก็ชอบขึ้นอีก
จัดการน้ำจัดการนายากเหลือเกินทำยังไงดีครับกัปตัน เค เอ เอ
กัปตัน KAS มาแล้วครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้เกษตรดีๆ ติดตามช่องสยามคูโบต้านะครับ ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะพื้นแปลงนามีความราบเรียบไม่เสมอกัน การควบคุมระดับน้ำในแปลงนาจึงทำได้ยาก ปัญหาต่างๆก็เลยตามมานั่นเอง หนึ่งในวิธีการปรับแปลงนาให้สม่ำเสมอได้อย่างแม่นยำ คือการใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Laser Land Leveling เป็นเทคโนโลยีปรับระดับแปลงนาด้วยเลเซอร์ครับ หลักการทำงานของระบบจะทำการสำรวจความสูงต่ำทั่วทั้งแปลง จากการเดินสำรวจหรือใช้อุปกรณ์รับสัญญาณดาวเทียม ทำการคำนวณปริมาณดินตัดหรือดินถม ทิศทางการวิ่งจากโปรแกรมพื้นฐาน หรือโปรแกรมออกแบบโดยเฉพาะ จากนั้นทำการตั้งค่าอุปกรณ์ส่งสัญญาณเลเซอร์ และกำหนดทิศทางการวิ่ง ระบบจะทำการควบคุมความสูงของกล่องใบมีดลากหลัง โดยอัตโนมัติ ทำให้ผู้ใช้งานสามารถปรับระดับความสูงได้ ตามต้องการโดยไม่ต้องมีความชำนาญ ด้วยแปลงที่มีความราบเรียบและสม่ำเสมอ เกษตรกรก็สามารถลดการใช้น้ำได้ นับว่าคุ้มค่าสุดๆ ปรับครั้งเดียวใช้ได้ถึง ห้า ปี โดยการใช้เทคนิคเปียกสลับแห้ง ช่วยลดต้นทุน และเพิ่มประสิทธิภาพปัจจัยการผลิตได้อีกทางหนึ่งด้วย ด้วยโซลูชันดังกล่าวทำให้เกษตรกรสามารถบริหารจัดการน้ำต้นทุน ซึ่งนับเป็นทรัพยากรที่มูลค่าขึ้นทุกวัน นอกจากนี้ยังสามารถประยุกต์ใช้เข้ากับแปลงพืชไร่ได้อีกด้วยครับ เกษตรชีวิตดีที่ใครก็เริ่มได้ เริ่มต้นเกษตรชีวิตดี คลิกเลย ดับเบิลยู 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 ดอท คูโบต้าโซลูชั่นส์ ดอท คอม คูโบต้า นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต